ไอ้ชัก
นี่ไง
ไอ้ชัก
หืม
ชักนม
ว่า
จุก
อ๋อกำลังเครียดกันอยู่นะ
ก็เครียดเหมือนกันก็เครียดเหมือนกันน่ะ
ป๊าป๊า
เอาอะไรมาเครียดอ่ะ คุณทำอะไรไว้อ่ะ
เครียดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรู้กันครอบครัวคุณน่ะเดี๋ยวรู้กัน
คุณรู้หรือเปล่า คุณเดี๋ยวก็รู้กันเหมือนกันอ่ะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้ตลกด้วยอ่ะ
เขากำลัง
แม่ผมตลกตรงไหนอ่ะผมตลกตรงไหนอ่ะ
แล้วคุณเห็นเราตลกปะ
ผมก็ไม่ตลก
คุณทำอะไรคุณเคยคิดถึงความรู้สึกเราบ้างป้าจุก
โอเคนะก็นี่ก็เรื่อง
ทำอะไรจะตีขี้
ว่ามึงปล่อยไปเรื่องของคนสองคนไปนะเว้ยถ้าพวกมึงเข้าไปยุ่งอ่ะบอกเลยไม่จบแน่
มันเห็นแก่ตัวจริงๆอ่ะ
หนูก็
มันเอาแต่ตัวเองอะ
ว่าเขาเห็นแก่ตัว หนูไม่เคยมองเขาแย่เลยนะ หนูมีอะไรหนูก็ให้ หนูไม่ได้โง่นะที่หนูแบบให้เขาอ่ะ หนูตั้งใจจะช่วย ตั้งใจจะให้ อยากได้อะไรไม่มีอะไรมาพูด หนูก็อะไรที่หนูช่วยหนูก็ช่วย แต่สิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้มันทำให้หนูรู้สึกว่า หนูแบบเหมือนเป็นคนผิดอยู่คนเดียว100%
936
เนี่ยเขาเรียกว่าน้องถั่วงอกเขามาให้ผมเนี่ยเพราะว่าเก็บไว้ดีๆวันไหนที่ไม่มีเขาแต่ยังมีน้องถั่วงอกให้คิดถึงเขาบอกเขาฝากไว้
ใช่อันนี้จริงอันนี้เป็นผมเห็นที่วัวผมพูดจริง
ใช่
คือเราใส่กันไม่ได้
802เขาไม่ให้ใส่
มาทีเดียวคุ้มเลย
วันที่เอาตรงๆก็คือวันที่เอาตรงๆก็คือวันที่เลวร้ายที่สุดของเขาวันที่เขาไม่มีพ่อแต่เขายังมีผมไงใช่ปะต้องถามเขาดิ